ฝนสิตกแล้วมืดทึมพึมอันนี้บ่สุดสิไปบุญนะ
สุดแต่ง
สุดเต็ง
น้องทำผมอย่างดี เจสีกับผัวรอถ่ายอยู่จ้า
เด้
พวกนางอะย่าน ย่านบังไพ่จ้าแต่กลางคืนน่ะ สิไปนางว่ามาสู้เด้อนางว่า
ค่ำยังบ่ได้เมื่ออยู่พี่น้อง ก็เลยมาแวะ คุณยาย แม่ คือนอนอยู่เป็นหยัง นอนถากินข้าว
อ่านอนสาวคุณเขา ว่าแกงง เรื่องก้อยหอย
ให้เจ้าจับกล้อง
ก็ปิดไว้ก่อนตรงนั้น ปิดไว้ก่อนตรงนั้น มีช่องทาง
สิมาให้เงินเฮงหยัง
มีทาง
ขายหมูอยู่ไข่ ก็แม่น้องเมยพี่น้อง
ดังใช้จ้ะ
ว่าอัน เขาว่ามึงถามไทยนา
ฮะ
บอกเราเห็นหน้าบอก
บ่ฮู้แล้ว
ว่าเราเขาให้เขาไถเราสิเฮ็ดหน้าบ้านนะบอก เขาเฮ็ด
ไม่นะคือ
ฮะ
บ่ฮู้เอาบ่ได้ขึ้นเฮือนป่าไปเบิ่ง
แม่นบ่
ชะว่ามันแหละ
อย่างคุณยาย
ว่าเขาอัน ว่าชอบสิเฮ็ดหน้าบ่คือคนเขาไถเราว่าพระจิจัก
อยู่ใส
ยายมาเพให้หยัง
หน้าเราดิ
อาสิชวนไปหาเห็ดได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกออก
ว่ามันสิเฮ็ดกิน
มีผู้ใดมาบ้าน เพิ่นมาจากบุญแล้วมาแว
อ๋อเขาเจ้ามามาตะบุญแล้วเขาเจ้ามาแว
อืมอืมว่าบ่เห็นเฮือนเบ้ามีเลยพา
มาแล้วก็ข้าวเดียว
ไป
เขามาเบิ่ง มาแต่บุญเราอะ คือว่าปานนี้
สิให้เงินนั่นเฮงขายหมู
ปานนี้
ให้คุณยายพี่น้องให้แสนหนึ่ง <laughs> เอาแม่
เพิ่นว่าชื่อปานนี้เด้อเพิ่นว่า
แสนหนึ่ง
อืมจ้า
อันนี้ให้แม่น้องเมยพี่น้องแสนหนึ่งให้เงิน
สองแสน
อามายายสิเป็นคนเก็บไว้ให้
เงินเฮงเนาะ <laughs>
จ้า
<laughs>
สอง
ขอบใจเด้
เอามายาย
แสนจ้า
อเฮงเฮงรวยรวย
จ้า นี่อ้าว
ขอบใจขอบใจ
ของข่อยนั้นเกือบฮอดหกแสน
ค่าไฟเดือนนี้ท่านผู้ชม
โพดโพ
เกือบล้าน เดือนที่แล้วนี่แปดแสนกว่า
มัน
บาดนี้ละ
เดือนนี้กลับขึ้นมา
เก้าแสน
เก้าแสนกว่าเก้าแสนสองหมื่น
จนแบบ
สองพันกว่าเออ เกือบล้านแต่ว่าด้าน
ว่าเรื่องค่าไฟกับค่าลอย
ไอ้ล้านนาเนี่ยคอยคิดว่า ล้านกว่าอยู่แล้ว เห็นเขาบอกเขาปรับค่าไฟ
จากเฮือนเจ้าว่าบ่แม่นหลังนี้หลังนี้ผู้
มันจะขึ้นฮอดปีสองพันยี่สิบเก้า
เขาปรับค่าไฟขึ้น
เอาตัวนี้กับบริษัท
ทบครึ่งเลย
ส่วนใหญ่เปิดเฟซหรือว่าตามโลกสื่อโซเชียลต่างๆน่ะ
ไฟเฮาตัวนั้นเฮาโคตร
ซุมื้อนี้เขา
โอ้ยห้างกระถอดเธอว่าแนวช็อตไฟกับห้างกระถอดบางหนึ่งเลย
เริ่ม อันนี้
ประท้วง
ออกมาเว้าเรื่องค่าไฟกัน
เฮามือนะเฮาไปถอดมือก่อน
มันปรับขึ้นโพด จากที่บ้านบ่มีเนี่ยอันเสียแค่สามแสนสี่แสนแค่นี้ แต่ว่าเดือนนี้นะ
น้องแซวแคนชีแคน
เก้าแสนกว่าเกือบล้าน
ขวดทอด
แบบทบ
อืม
อะไร
เครื่องเนาะ
แต่เขาบอกว่ามันขึ้นทุกเดือน
เขาปรับทบครึ่งขึ้น
ไขมันกับ
ปรับทุกเดือนเกินครึ่ง
น้ำตาลสูง
ทั้งที่ไฟเขาก็ใส่ซ้ำเก่าแบบเคยใส่
มีน้ำตาล
เขาปรับ
เขาปรับค่าไฟขึ้นหยังวะ
เขาปรับขึ้น
เกือบเบาหวาน
สองเท่า
เกือบเบาหวาน
ยาวจน เดือนละสองสามล้านตายแล้วจะนอกกระย่าตายเหรอวะ
เห็นเขาอันนั้น พวกอาร้านขายใหญ่แห่ง
มันยาวบ่ได้ดอกแต่ว่าหลาย
หลายล้าน
แต่มันมันดับด้านว่า
เนาะ
แต่ว่าไฟธุรกิจเขาบ่ได้ปรับเลย
ตัวนี้ก็ยังว่าจะตายเขา
ไฟธุรกิจน่ะบ่ได้ปรับ
ปรับแต่ครัวเรือน
ไฟธุรกิจเขาพ่อถาวรเขาบ่ได้ปรับ ยังส่ำเก่าแม่น
แม่นบ่
เขาปรับแต่ไฟครัวเรือน
คันปรับเราเขาประท้วงอย่างหนักเลยไฟธุรกิจนี่มันสิแพงเลย จากสามสี่สิบล้านหวยหกสิบล้านได้แบบ
จากเสียแค่แสนบาทกลายเป็นสองแสน
จากสามสี่สิบมันก็สิเป็นหกเจ็ดสิบ
เออ
บ่
พู้นแหล้วเนาะ
แบบคนลุกเลยนะ
มันทบครึ่งเด้ค่าไฟนั้นปรับขึ้นทบครึ่ง
จากมันกินหน่วยเท่าใด สามร้อยห้าสิบกลายเป็นหกร้อยห้าสิบ
ธุรกิจใหญ่เขายังว่าเพิ่นก็ได้หลายเนาะบัดเจ้าบ่มีรายได้ได้บาทนี่
ทบครึ่ง
เฮือน
เพราะฉะนั้นยายมาผู้ใดมานั่งกินข้าวอยู่เฮือนข้อยก็สิเก็บค่าไฟ ค่าไฟข่อยขึ้นสูง
เก็บรถ
สั่นแล้วมาออกซอย
บริย่านคันหัวหน้าเก็บ
อืม
<laughs> ยังบ่ได้ย้าน โพดโพเนาะ โอ้
แท้จริงช่วงอยู่ในช่วงนี้นะมันอยู่ในช่วงหน้าฝนเนี่ยอากาศมันบ่ได้ร้อนเด้
เราก็บ่ค่อยได้เปิดพัดลมเนาะ
แต่ว่าเขาปรับขึ้น
เออเนาะ เงินนี่นะ
เพิ่มไปหาที่
ใบใหญ่ใบน้อยนี่นะ
แม่นบ่
ของปลอม
ใบเก่าใบใหม่บ่
นี่นะใบใหญ่กว่าหมู่ถึงใบยาวกว่าหมู่
ปลอมแล้วเอามา
มาจาก
เดี๋ยวไปใช้
<laughs>
ธนาคารคักแน่ได้นี่นะ
เบิ่งดู
จูนี่นะซ้ำกันเบิ่งนู่นนะแท้เบิ่งนู่นนะ
บ่แม่นมันอั่น
มันลื่นกันบักยาวๆ
ยังยัง
คนละอั่น
ใบหาสิบพันอันนี้พี่น้อง
เอา
นะมันลื่นกันได้บักยาวๆเขาละ
ใบสามพัน
ปีเดียวกันบ่
เคาะไปเคาะมาเพิ่นบ่เข้าหากันจักเทื่อ
แม่เขาพอละผลิตบ่
เบิ่งแหน่เงิน
แต่บุญเอา
เงินโอ้ย
ห้าสิบพัน
บ่เป็นเงินปลอมบ่สู
เงินบ่ซ้ำกัน
โอ้ยมันคนละอันนั้นกัน
คนละรุ่นบ่
คนละรุ่น คนละรุ่น
เนี่ยอันใบใหญ่อันนี้ใบน้อย แต่ว่าหนังสือก็บ่คือกันเนี่ย
คนละรุ่น
คนละรุ่น
บ่เอาบ่เงินนี่พอแล้ว <laughs> เอา ห้าสิบพัน
เบอร์สิตรวจสอบเลขมันสิไปซื้อเลข เบิ่งเบิ่งเลขหยัง
เฮ็ดเท่านั้นแหละ ราศีได้
เลขหยังเลข
ปัดมือ
เอาเอา
ไปเราก็สิเมือแล้วพี่น้อง
ไป
มันสิมืดนี่แม่คล้องแล้วพี่น้อง
ไป
เบิ่งเสียงหมูห้องโหยหวนคือเอียงนี่คือมันสิสวบตายนี่แหละพี่น้อง เสียงมันหิวเนาะห้ำมาเนาะคำมานะ แท้ก็บ่ได้หลายแม่เด้ เห็นตัวหนึ่งห้องแล้วก็ห้องน้ำกันพูดนะพูน ห้องกระดอกกระเดี่ย กินนี่อุ้ยให้เท่าใดก็บ่พอ ฮ้องฮ้องหมูสามตัวนี้ก็ได้ คันตัวหนึ่งพาแอวแล้วก็แอวน้ำกันเนาะ หมูแม่พันธุ์ เกลือห้ำ ให้คนละสามสี่ถ้วย กินแบบ หลายๆเลยนะ
บอยเกลือลายขึ้นพี่น้อง
ยังตุ้ย
ไป
มันสมเลยเด้
สมน้ำเขามาแล้วจ่อย
เพราะว่า เอาไปส้มเขาเจ้าเป็นอาทิตย์บางทีก็ บางทีก็ครึ่งเดือนเพื่อมาหาผู้เจ้าแล้วจ้อย เอาไปกระสมน้ำเขาเจ้านะเขาเจ้าบ่ได้เกลือห้ำคือเฮาเด้ เขาเจ้าเกลือห้ำพุงซีน้อยแบบ บ่ได้มีข้าวป่ายนะพี่น้องมีตั้งแต่ขี้แกะบดแล้วก็เกลือน้อยๆเห็นเด้ เฮาเกลือห้ำมีแต่ข้าวป่ายห้ำอ่อนกินหลายๆ แล้วก็ เดี๋ยวพามาเบิ่งพี่น้อง คอกหมูของเฮาเนาะ เหลือแม่พันธุ์สามตัว
มีแม่พันธุ์สามโต
หน่อยโพดไปจักตัวนี้
อ๋อเนาะหัวอาหารต่อ มันแขนแล้วมันนี่ขึ้นหน่อย
ค่อยเกลือนะแขนกว่านี้เฮ้ย ขี่มันบ่ได้เป็นก็บ่ได้น้ำเลยค่อยเกลือแขน เวลาขี่เฮากวดง่าย หมูตัวนี้สวบพี่น้องถือผ้าแห่งเต็กเขาบ่ได้สลอยบ่กล้าเขาเลยเวลาล้าง กวดอยู่นอก
ไปจากหัวอาหาร
ข่อยนี่ บ่ได้ให้หัวอาหารแม่มานบ่
หายอันนี้ก็หายน้อยนึง หายพ่อ
อันนี้หมูอีแม่เดือนหน้าก็ออกแล้วเนาะ ประมาณวันที่สิบนี่แหละ
วันที่สิบเดือนสิมา
วันที่สิบเดือนสิมาเพราะว่าสมที่สิบห้ามันสิได้ก่อน แต่ระหว่างอยู่วันที่นี่แหละ กับหมูนั่นเนาะหมูสลอยกระทือผ้าได้เดือนกว่าแล้ว
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่เช้า
อ่ะ
เดือนหนึ่งก็สิบแปดมื้อ
เด้เดือนหนึ่งกับสิบแปดมื้อละ เนาะ ค่ำพี่น้อง ที่แม่คล้องแล้วป่ะนี่ ถ้ารุ่นว่าสิได้จักโต ท้องมันใหญ่อยู่เลยเนาะเฮ้ย แต่ว่าบ่ใหญ่ซ้ำเดือนก่อนนะพี่น้อง ที่ถือผ้านะ
ประมาณได้สิบสี่โตสิบห้าโต
หรือว่ามันบ่ทันได้อันนั้นนะบ่ บ่ทันฮอดเดือนคองบ่
เรียกนมเลย
อันนี้ฮะก็สิเริ่มเห็นท้องเนาะ
รอบนี้สิ
ได้งวดแรกเก้าตูได้ตัวแม่เบิดพี่น้องเลขออกเก้าสี่ บางคนซื้อเลขเป็นนะถือ ซื้อเพิ่นน่ะมารวย อันนั้นมีตัง
ขอไปเรียบร้อยเลย
เหลือแต่คอกเป่ายังบ่ได้ล้างยังบ่ได้ทำความสะอาดซ้ำออกไปเบิดแล้วเงียบพี่น้องคอกหมูสลอยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเนาะถือว่าขายได้กำไรอยู่แต่ก็ได้ราคาแพงเนาะบ่เคยขายหมูได้ราคาแพงปานนี้จักเทื่อเด้โลละแปดสิบแปดบาทเนาะเฮ้ยคันอันคูณเรทเงินต่ำแล้วก็โลละเก้าสิบบาทพู้นแหละ
หลายคนก็ว่าคือบ่ขายตอนโลเก้าสิบมันบ่แม่น
หมูเฮาบ่ทันพอขายพี่น้อง
บ่แม่น
เฮาต้องกินให้มันครบอาหารเด้
มันมันบ่เกี่ยวกับตอนนั้นพี่น้องมันเป็นนำเรทเงินเอง
อืม
มันบ่เกี่ยวกับราคาหมู
และอีกอย่างหมูเฮาบ่ทันพอขายเนาะเฮาต้องหดมีกำหนดได้พี่น้องหมูขุนนี่นะว่าโตหนึ่งมันเบิดจักสอบจักสอบจั่งขายได้เนาะและอีกอย่างคันหมูน้อยเขาเจ้าก็บ่มักเจ้ามักหมูใหญ่
แต่ขาขายพร้อมกันสองสอบ
อืม
ก็เลยได้ถา
คอกเหลือแต่คอกเปล่าคอกว่างสามเนาะเบิดหมูขุนก็ไคแหน่เกลือหมูแป๊บเดียวก็แล้วหัวยังบ่แล้วดอกเนาะไว้มื้อหน้าก่อน
ยังบ่ได้บ่ได้ซื้อหมูมาคุ้นดอกพี่น้องบัด
ขุนแต่ลูกหมูเจ้าของเนาะเพราะว่าหมูเจ้าของมีสามแม่แล้วมีตังสมแล้วจักสิติดบ่ติดอันนี้เนาะ
น่าสิติดบัดนี้เพราะว่าบ่ได้เป็นหยังบ่ได้เป็นปวดบ่ได้ไข้มดลูกก็ดี
เบิ่งก็เป็นตาติดอยู่
ว่าสิติดแล้วเราเป็นปอดปอดติดเชื้อ
น้ำบ่เป่งใส่ดอกมันเต็มเลยยุงนำมาไข่ใส่นี่เอ้ย
มันมีสองมันเลย
บ่ได้อาบให้พี่น้องมันอากาศเย็นอยู่
ยามร้อนกับเป็นปอดเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ยามหนาวยามฝนเลย
อาบหลายมันชื้นปอดติดเชื้อ
มันร้อนร้อนแรงกับปอด
คอกหมูมันบ่อยากโล่งปานใดแหน่อืมเดี๋ยวก็ได้ขุนใหม่อีกพี่น้องเนาะเดือนเจ็ดเนาะสลอยสิได้ขุนพอดีดำนาพอดียากได้ขุนหมูน้อยนี่เพราะว่ายามฝนน่ะมันขนยากมันอยากมันบ่อยากสบายมันเจ็บท้องถึกช่วงเฮายามเฮาดำนาเลยนะอ้อยขุนหมู
เนี่ย
ปั่นเงินเองให้คุณยายกับอีแม่เฒ่าพี่น้องกับสบุญเนาะ คุณยายกับอีแม่เฒ่าบางทีละเอ้ย กับแม่น้องเมย ทายยามได้ทะเลาะปั่นให้แม่น้องเมยตลอดเด้พี่น้อง เนาะพอได้เพื่อได้ต่อทุนเทื่อหน้าจังหวะเนาะ กำไรแห้งกันเนาะ เมื่อยค่ำแล้วอลิไถ่หาแล้วอีแม่คือสิคองอ่ะพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห แม่นอันนี้ไข่ฮะ
เลี้ยงหมูก็พอจะได้ใช้พี่น้องพอจะได้แบบ มันบ่มีแนวหาเนาะ พอเปิดสิคุณอีกรอบหนึ่งก็เงินก็ ใช้สิเบิดแหละ เพื่อสิได้ขายอีกเนาะเฮ้ย สี่ห้าเดือนระยะเวลาสี่ห้าเดือน พอรายจ่ายก็หลาย บ่พอได้เก็บดอกพี่น้องพอจะได้ใช้พอจะได้เลี้ยงลูกหั้นแหละ แล้วก็ค่านั่นค่านี่
แล้วก็คาแล้วก็คานมนี่ก็แห้งแล้ว
อืมแล้วก็ค่าประกันพืชประกันภัยโอ้พี่น้องปวดหัวแบบมา คนตายก็ดูดูเด้ค่าไฟก็ขึ้นแฮงกระเต็ก ค่านมลูกค่าเพิดค่าอิหยัง
เออคนมีค่า
อืม
เขาเรียกว่าคนมีค่า
คลิปนี้ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะ สบายดี
ว่าดี อ่าที่เอากี่คน